บทที่12บสถึงสิชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานางจตุสัจจารสันเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราธโยพุทธาอักทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหัง ไมทกเกเตมุนิสลาสีเสป,ปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจเนสังคโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภะพคพุณากรารโอหะทะเยเม,มยอนุรุธโธสาลีปุตโตจักทักคิเนโกทธโยป,ปฏิทาคัสมีโมคารโนจาวามะเกทักคิเนสมาเนไมหังอาสุงอนันทาราหูกัสโปจัมหานามโมอุภาสวงวามะโสตะเก เกสโตปฏิภาคัสมิโมคคลโนจาวามะเกทักคิเนสวาเนไมหังอาสุงอนันทราหูกัสโปจามหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสเต เกสโตปิิภาคัสมิงสุริยโวปพังกโรโนิสินโนศิลสัมปันโนโซพิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมาเหสีจิตวาทโกโซไมหังวาะเนนิจังปฏิชาสิคุณากโลปุนโนอังคุริมาโรจอุปานารีนันทะศีวลีเทลาปัจจอิเมชาตานาราเตติลกามะมะ เซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราิชิตะวันโตชิโนรสาชันตาสีละเตเชนะอังขมังเคสุสันทิตารัตนางปุระโตอาสิเมตตาสุตตกัรคัชธรรมปัชโตอาสิวาเมอังคุริมาละกังคันธโมระปริตันจะอานาปิยตังสุตตาก,กาเานางอา,ากาเซฉัทน,นานาวรสังยุตาสัตตปาละลังกาตา วาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรัญชาตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอน,นันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชาลามาชิหิวิระหรันตังมหิตเลสัทธา,าเะเรนตุมังสะเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวัมันโตสุขโตสุรขโคชินานุภาเวนะชิตุปัโทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธรมมานุภาว,วะปริโตจลามิชินะปัญชเลติพาหุงสหัสสมพีนิมิตสาวุธันตังคีเมลังอุทิตโครัชะเสนมารางังทานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชายามังคาลานิมาราติเลกัมพิยุชิตศัพพระรติงโคลัมปนาละวะกรมะขยักทยักถังขันติสุทัตวิทินา ชิตาวามุนินโทตันเตนชาาะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคีริงคะชวรลังอัติมันทพูตังทาวคิจักกะมะามสนีทัสุทารุนันตังเมตตามปุเสกัวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตนชะสาพวตุเตชยมังคลานิอุขิตะขัดคามติหัดทัสุทัดทหัดทังทาวันติโยชนะปะทางคุลิมาละวันตัง อินทีพิสังขมตโมชิตามามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคาลานิกตวากันธมุทธลังอีวคัคพินิยาจินใจายาทุกทว,วจนางชายกายมันเชสันเตนโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรวิตามนางอัติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชาลิโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุธังมหิตทิงปุนเตนาเทระพุชเคทัปมาปยันโตอินทูปเสทวิทินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุขาหาทิกทิพุชเคทัสุทัตทหักถังพรม,มังวิสุทธิชุติมิตรทิพากาทิพานัง ยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาาะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชะยะมังคะละอัตคา,าทาโยวาจานโนทินาทิเน,าเนาสารเตมตันทีหิตวานานเนกวิวิธานิจุปัตถวามโมขังสุขังอธิคเมยยานโรสปันโย มหาการุนิโกนาโถหิตยาสัพพานินางปูเรตาวาบารมีสภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจาวันเชโหตุเตชยมังคะลังชย,ยันโตโพธิยามูเลสกยนานังนันทิวัฒโนเอวังอหังอวิทยโหวิชยาสุชยมังคะเลอาปราชิปลังเกศีเสปทวิโปคะเลอ,อสิภิเสเกสัพพุทธนัง นะครับปตโตปโมทติสุนางขัดตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหูทีตังสุขโนสุโมโหจ่สุยิปรมจาริสุปัทคีนางกายกรรมังวาจกรรมังปัทคีนางมโนกมังปณีทีเตปัทคีนาปัทขีนานิกัตตาวาละพันตันเถปัทคิเนภวตุสาพะมังฆลักขันตุสาภะเตวตาสาพ,พุทธ,ธานุ ภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตภวตุสาผะมังคลังหลักขันตุสาภเตวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตภวตุสาผะมังคลักหลักขันตุสาภเตวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหาระวสินีทูเประเขโพทิคาเรตหิงตหิงตาธรรมะ ธานีนะพระวันเตปูชิตาโสถิงกะโรนเตทัวิหาละมัทเรเทลาจะมัชชาเนวกาจะพิขโวสรามิกาทานะปฏิอุปปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสันปานภูตาสุขิตาพระวัตุเตชะลาภุชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสทะชาตาอทะโวปภากาตินิยานิกังธรรมวะรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมธาราจะปุครา สังโคโหนตุสัมมโควะอัายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธรรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเยยามะธรรมเมอริยัปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมา ทารังปะเวชนโตกาเลเทโวปะวัสตุวุธิภาวยะส,สัตตนังสัม,มิตท,ทางเนตุเมธินิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัมพธทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสภาโหตุสพเพปิตาปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภพะพะตังบุพสัมปทังสพเพเทวนุโทมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายังสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระโตโหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรปัปต,ตาปัจเจกานนจะยังพลังอหรหันตานันจเตเชเณรักขังพันธามิสัพ,พโธโหนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลัง โหนตูสัพพังสุมังคะลังรักขันตูสัพพะเตวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรงโหนตูสัพพังสุมังคะลังรักขันตูสัพพเตวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระัตนตไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทาง สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปียมล้นด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน